ບັນຍາກາດຊັ້ນລ່າງໄດ້ແມ່ ກ່ອນຜູ້ໂດຍສານຊິມາ ເພິ່ນກໍຊິກິນເຂົ້າກິນຫຍັງກ່ອນ ມີຮ້ານອາຫານ. ອັນນີ້ຝັ່ງທີ່ເຮົາມາ ແອພອດລິງ. ຮອດແລ້ວເດີສຸວັນນະພູມແມ່. ເປັນຈັ່ງໃດ ຄົນຫຼາຍບໍ່? ຄົນຫຼາຍບໍ່? ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານ. ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ກັບແມ່ຮອດແລ້ວ ສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມກັບພໍ່ເດ້. ໂອ້ ແມ່ ຄົນຫຼາຍບໍ່? ອ້າວ ມີທົວຕ່າງຊາດນຳແດ່ເດ້. ວ້າວ ດຽວຊິພາພໍ່ກັບແມ່ຂຶ້ນໄປສຳຜັດກັບບັນຍາກາດດ້ານບົນຂອງສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມ. ຮະ?
ຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍ.
ຝັ່ງນີ້ເປັນຝັ່ງບັນຍາກາດຜູ້ໂດຍສານຂາເຂົ້າໄດ້ໄໝ?
ໂອ້
ຂາເຂົ້າມາ ຄືເຂົ້າມາປະເທດໄທນະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຜູ້ໂດຍສານຂາເຂົ້າມາປະເທດໄທ. ຝັ່ງນີ້ເປັນຝັ່ງທີ່ຜູ້ໂດຍສານຂາເຂົ້າມາປະເທດໄທເດ້ພໍ່. ຝັ່ງນີ້ຂາເຂົ້າ ຄືລົງຈາກເຄື່ອງມານະພໍ່. ນີ້ລົງຈາກເຄື່ອງມາລົງນີ້. ໂອ້ ບັນຍາກາດ 4 ໂມງແລງ. ຫຼາຍບໍ່? ຮະ? ມາເປັນຊ່ວງໆເລີຍເຄື່ອງບິນ. ພຸ້ນ ຝັ່ງນັ້ນແຮ່ງຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ ພຸ້ນ ຫຼັ່ງເຂົ້າມາ ຫຼັ່ງເຂົ້າມາ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນຍ ຜູ້ໂດຍສານຕ່າງປະເທດນະ ຫຼັ່ງເຂົ້າມາ ຫຼັ່ງເຂົ້າມາ. ອັນນີ້ຄືຂາເຂົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄືໝາຍຄວາມວ່າຂາເຂົ້າມາປະເທດໄທ.
ເທິງກັນ
ມາ ເຮົາຂຶ້ນໄປດ້ານເທິງກັນພໍ່.
ເຮົາກັບໄປ
ໄປ ມາອີກພໍ່ ມາພີ້ ມາພີ້. ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ຄືຝັ່ງຂາເຂົ້າຄັບທ່ານຜູ້ຊົມຄັບ ເນຍ ເຂົ້າປະເທດໄທ. ມາທາງຊ້າຍເລີຍແມ່ ນີ້ຄືຝັ່ງທີ່ຈະເດີນທາງອອກປະເທດໄທ. ໂອ້ໂຫ ພໍ່ ຝັ່ງນີ້ພໍ່ ຝັ່ງຊ້າຍພີ້. ຄົນຫຼາຍບໍ່ແມ່?
ຫຼາຍ.
ຮະ?
ຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍເຍອະເລີຍ.
ຫຼາຍບໍ່?
ຫຼາຍ ເປັນເສັ້ນເປັນສາຍ.
ມາອີກພໍ່ ມາອີກພໍ່ ມາອີກພໍ່. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຄົນຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍເບິ່ງເອົາເນຍຮະ. ນີ້ຄືສະໜາມບິນສຸວັນນະພູມ.
นี่คือสุวรรณภูมินี่แม่
โอ้ลูกเอ้ย
ฮ่า
ไปเดินไปเสียมาอยู่นี่
โอ้ ถ่ายรูปกับยักษ์แม่ยักษ์เขียว ถ่ายรูปกับ อัครวัน โอ้ อ้าวถ่ายรูปกับยักษ์ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาเข่าได้ไหม แม่มาฝั่งนี้ไหม มาฝั่งนี้ โอ้พ่อกับแม่ดีใจเด้ที่ได้มาเห็นและสัมผัส เอาถ่ายรูปจักบาทก่อน ถ่ายรูปให้พ่อให้แม่แล้ว
มันจะบ่คำบ่
ไงตัวพอกว้างวะ
ห้อยกว้างแล้วเว้ยไง
กว้างวะสนามบินระดับโลกหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้
รับกระสุนเขาเนี่ย
ป้าเดี๋ยวเราย่างไปมุมนั้นป่ะ ไปเบิ่งเครื่องบินป่ะ มา
บ่เคยเบิ่งกับเนาะ
อ้าว ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้พอนี่
เออเออ
นี่คือสนามบินสุวรรณภูมินะฮะสำบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงมื้อนี้ได้มีโอกาสพาพ่อ
เออ เออ เออ
กับแม่มา
อืม
อาจจะบอกกันเลยว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตพ่อแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นเออแม่น
พ่อใหญ่บ่
ใหญ่เลยว่าใหญ่เออ
อันดับโลกเลยพ่อในสนามบินนี่
อันรับโลกแล้วแม่นแล้วขนาดนี้เออ
อ่ะ บ่าวโบเดินทางนะเมื่อคืนนี่พ่อมาตั้งแต่ปากเซ่นั่งรถจากปากเซ่แล้วมาหมอชิดบ่าวโบก็ไปรับจากหมอชิดมาแล้วก็พาพ่อ
เออ อืม โอเคเออ อืม
มาสนามบินสุวรรณภูมินะฮะได้สัมผัสกับบรรยากาศเป็นไงพอตื่นเต้นบ่
มาเออ ตอน เออ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นหลายเออ
ตื่นเต้นโอ้
เออเอา
เดี๋ยวสิพาพ่อขึ้นไปเบิ่งยนต์เด้อพ่อเด้อ
เออไปไปไปที่ไปไป
ไปพาพ่อขึ้นไปเบิ่งยนต์บ่ที่นี่
ไปเอาแม่นะ
ไปแม่
แล้วจำบ่เป็นนะ
ไปขึ้นไปเบิ่งยนต์แม่ไปแม่ย่างไปตรงนั้นแม่ฟังนั่น นี่แหละคือความสุขของลูกเด้อพ่อเด้อ คนหลายบ่แม่
หลายลูกโอ้
อ๋อสนามบินสุวรรณภูมิไปไปมาฟังนี้ จะพาพ่อกับแม่ขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินเด้อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งยนต์ ฟังนี้ฟังนี้ แม่ฟังนี่จะขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินเด้
โห
ป้าพ่อขึ้นตรงนี้พ่อ
ไปทางไหนลูก
นี่ทางนี้
โอ้ทางนี้ติ
แม่น
ไปทางนี้
เอาจะขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ มาทั้งที่ต้องขึ้นไปเบิ่งเครื่องบินว่าสั่นฮะ ระวังเลยแม่จับระวังเด้อ โอ้ดีใจครับพ่อกับแม่เด้เนาะ ลูกชายก็ดีใจที่ได้พาพ่อกับแม่มาเห็นบรรยากาศอันใหญ่โตของสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกของชีวิตและเป็นเทื่อแรกของปราสาทพ่อกับแม่ ระวังได้ไหมเลยระวังเด้อ อ้าว นี่ฟังนี่เลยแม่ อ๋อเห็นเครื่องบินป่ะพ่อ
ตาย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 
ตายจังไหนยังไม่ทันตายหรอก
โอ้โห นั่น
เห็นป่ะพ่อ
เห็น
นี่คือเครื่องบินและเป็นจุดที่เพิ่นให้ขึ้นมาเบิ่งยนต์ ลำบักใหญ่เลยแม่
เออ
มันบ่เป็นน้ำบ่
ฮะ
ไหน
น้ำแน่นอนเนาะ
บ่แม่นนะเป็นห้องโดยสารเพิ่น
ไหนพอ แก้วเป็นหอง
บ่แม่นน้ำเด้พ่อเอ้ยเป็นทางยางขึ้นไปรันเวย์
บ่เป็นหน้า
ไปขึ้นเครื่องบิน
โอ้โห
นี่แหละเมืองไทย ได้มี
เออ
หม่องชมวิวได้มีหม่องเล่นหม่องเที่ยวได้ไหม
เออเออ
จุดที่มันจะให้เบิ่งยนต์เบิ่งเครื่องบิน
หลายดีเนาะหนึ่งสอง
หลายบ่
สี่ห้าหกเจ็ด
หลายเลย
อุ้ยหลายหลายอยู่
หลายหลาย
คือสิขึ้นลงขึ้นลงลงคือตะกอง
ไป
10 นาทีนะ
โอ้
อ้าวได้เห็นเครื่องบินแล้วกะสิลงไปด้านล่างเนาะ ชื่อว่าสิพากลับแล้วบัดนี้แม่เอ้ย
แล้วอยู่กับทำ
เดี๋ยวสิค่ำเนาะ ไป ขึ้นลิฟต์ก็ได้เด้
นี่สอง
เดี๋ยวบรรยากาศด้านล่างนี่ไหม โอ้ บรรยากาศด้านล่างเป็นได้พอ
เออ โอ้เนาะถ่ายเลย
โอ
ถ่าย
้ พอจะเลี้ยวเบิ่งพอ ทางด้านนอก ถนนเชื่อมต่อกันฮอดสนามบินผมได้พอเอ้ย ก็ถือว่าดีใจเด้ที่ได้พาเพิ่นมาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายก็เฮ็ดได้เท่าที่ ลูกเฮ็ดได้นั่นแหละพ่อกับแม่ได้มีโอกาสมานะอันนี้มันคลิปเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยของเดือนธันวานะวันที่2มื้อนี้ ที่บาโบถ่ายคลิป แม่นยังนี่พอ แม่นยังไงเนี่ย
เออ
โอ้นี่
ฮะ
โอ้เขาที่
อาจจะเป็นเรื่องซื้อตั๋วซื้อบัตรนะบาโบบ่ฮู้บ่แน่ใจเด้อพี่น้อง โอ้ คนหลายแห้งพ่อกับแม่เพิ่นก็ตื่นเนาะพี่น้องเนาะตื่นว่าโอ้โหสนามบินคือคนหลายแท้ ว่าซั่นนะฮะ เป็นได้แม่สนามบินคือคนหลายแถวติ โอ้พี่น้องเอ้ยนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าสิพาพ่อกับแม่เดินทางกลับเลยเนาะพี่น้องเนาะกลับโดยรถไฟฟ้าสายแอร์พอร์ตลิงก์คือเก่า ลูกชายก็ถือว่าอยากให้แม่ได้มาเห็นสัมผัสกับสถานที่ที่ เป็น อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะสนามบินสุวรรณภูมิมื้อนี้มาฮอดแล้วเด้มาฮอดแล้วเด้พี่น้องเอ้ยอีแม่ <laughs> เพิ่นก็มีเที่ยวบินเพิ่นก็มีทัวร์วันนี้พอ
เออ
คนหลายเด้
ไปกลับทำพอดีเหมาะสมเลยเพิ่น
ไปเดี๋ยวเดินทางกลับกัน
เออมันครับ
ไปแม่ไป โอ้โหคนหลายครับ
ออกไปใช้หรือเขาออกไป เขาออกไปใช้
ฮะ
ออกไปใช้ตัวนี้
อันนี้ทางผู้โดยสารเพิ่นเข้ามาเด้พอเวลาเพิ่นเอารถส่วนตัวมาส่งเด้
อ๋อ
มาส่งผู้โดยสารที่จะขึ้นเครื่องบินเพิ่นก็จะมีสองประตู
จอดที่ใส่
1 2 3 4 5ได้ไหม แม่นนะเอารถมาส่งเป็นรถส่ง พี่น้องสิ เพิ่งฟังนี่แม่คน โอ้หลายคัก คนหลายบ่แม่
หลายลูก
เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้บ่าวโบ้กับพ่อกับแม่สิพากันเดินทางกลับแล้วเด้อพากันมารับชมบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าท่านใดที่มักคลิปของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสนับสนุนบ่าวโบ้กับพ่อกับแม่โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำบายดีสวัสดีครับแม่สบายดีแม่
ไปดี
บ๊ายบาย เมื่อแล้วเมื่อแล้วคนหลายคัก อ่อนซ่อนคนหลายพี่น้องเอ๋ย ผู้โดยสารก็ถือว่าจะมาเรื่อยๆพี่น้องเนี่ย สะดวกสบายแห้งเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยสุวรรณภูมิเด้เนี่ยเพิ่น ลงจากเครื่องบินมาเพิ่นก็มา ต่อรถไฟฟ้า Airport Link เพื่อจะไปกรุงเทพไปพญาไทเชื่อมต่อกับ BTS นี่เลย45 บาทน่าจะประมาณนั้นราคา